เป็นไงคะว่าเหมือนนางแบบยังคะแม่
เหมือนค่ะลูก เหมือนมากๆเลย
เหมือนนางแบบใช่ไหมล่ะ
เหมือนลูกช้างต่างหากนะจ๊ะ
โธ่คุณแม่ก็
ล้อเล่นนะจ๊ะลูกน้อยของแม่
แม่ครับ วากับโก้เนี่ยสิบสองขวบแล้ว ถือว่าโตเป็นวัยรุ่นหรือยังครับแม่
อืม ก็เกือบๆแล้วล่ะ วากับโก้มานั่งนี่สิจ๊ะ แม่จะเล่าให้ฟัง ตอนนี้วากับโก้เนี่ยกำลังก้าวเข้าสู่ช่วงวัยรุ่นแล้วนะ ในช่วงเริ่มต้นเนี่ย เด็กผู้หญิงก็จะมีการเจริญเติบโตเร็วกว่าเด็กผู้ชายประมาณสองปี โดยอายุประมาณแปดขวบเนี่ย ก็จะเริ่มมีส่วนสูงและน้ำหนักเพิ่มขึ้นนะจ๊ะ เห็นไหมล่ะว่าวาเนี่ยจะสูงกว่าโก้อีกแล้วนะ แล้วก็จะเริ่มมีทรวดทรงสัดส่วนในแบบที่ผู้หญิงเขามีกัน ผิวพรรณก็จะเริ่มเปล่งปลั่งสวยงามแบบแม่ไงล่ะ <laughs> น้ำหนักเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นด้วยนะลูก
โอ้ แต่ของวาหนักไปทางส่วนโค้งซะมากกว่านะ <laughs>
โอ้ยก็นี่ชอบขัดอยู่เรื่อยเลยวัยรุ่นอารมณ์เสีย
<laughs> วากับโก้รู้ไหมว่าช่วงที่อายุตั้งแต่ แปดถึงสิบห้า ปีเนี่ยนะ เป็นช่วงที่ร่างกายเปลี่ยนแปลงไปมากๆเลยล่ะ ดังนั้นจำเป็นที่จะต้องเรียนรู้สิ่งที่จะเปลี่ยนแปลงไปด้วยนะ เมื่อเริ่มเข้าสู่ช่วงวัยรุ่น ทั้งผู้หญิงและก็ผู้ชายจะเริ่มมีขนขึ้นในที่ต่างๆ ทั้งแขนขารักแร้หนวดเครารวมไปถึงอวัยวะเพศนั่นเอง
ใช่ใช่ใช่และขนาดของทรวงอกเนี่ยก็จะค่อยๆใหญ่ขึ้น เนื่องจากการขยายตัวของกล้ามเนื้อ ไขมัน ต่อมน้ำนม แล้วก็ท่อน้ำนมไงล่ะจ๊ะ ของผู้ชายก็เหมือนกันนะ ฐานหัวนมเนี่ยจะขยาย บางคนเนี่ยก็มีอาการคันๆเจ็บๆ แต่นั่นเนี่ยก็เป็นไปตามธรรมชาตินั่นเองนะคะลูกขา แต่สาวๆก็ไม่ควรปล่อยปละละเลยโดยไม่มีการดูแลรักษานะคะ เพราะทรวงอกเนี่ยอาจจะหย่อนคล้อยก่อนถึงวัยอันสมควรก็ได้ จึงควรที่จะต้องหาชุดชั้นในที่เหมาะสมกับทรวงอกมาใส่ตั้งแต่เริ่มแรกเลย
งั้นเราไปซื้อข้าวของเครื่องใช้ของวัยรุ่นกันเลยดีไหมคะ
ได้สิคะ นางแบบร่างบางของพ่อ <laughs>
พี่คะวาวาอยากได้ชุดชั้นในสำหรับวัยรุ่นค่ะ
ได้เลยค่ะ เดี๋ยวพี่จะแนะนำให้ แต่ก่อนอื่นการที่จะหาชุดชั้นในที่เหมาะสมได้นั้น จะต้องรู้จักวิธีหาขนาดของทรวงอก เพื่อให้ได้ขนาดที่ถูกต้องซะก่อน วิธีง่ายๆก็คือการวัดนั่นเอง มามามาเรามาลองวัดกัน เริ่มแรกให้น้องๆใช้สายวัด วัดด้านเซนติเมตรนะคะ เพื่อจะได้ค่าตัวเลขที่ละเอียด ให้น้องๆวัดสองตำแหน่ง คือรอบอกและรอบใต้อก โดยเวลาวัดก็ควรยืนตัวตรง แต่จำไว้นะคะว่า อย่าวัดแน่นหรือหลวมจนเกินไปนัก เพราะจะทำให้ได้ค่าตัวเลขที่ไม่ถูกต้องค่ะ พอวัดเสร็จแล้วก็นำตัวเลขที่ได้จากการวัดมาหาผลต่างระหว่างรอบอกและรอบใต้อก น้องๆที่วัดสัดส่วนแล้ว ได้ผลต่างน้อยกว่า สี่ เซนติเมตร ควรเลือกใส่ชุดชั้นในประเภทเสื้อกล้ามเต็มตัว เพื่อปกปิดกล้ามเนื้อทรวงอกที่เริ่มขยายของน้องๆได้เป็นอย่างดีและชุดชั้นในที่เหมาะสมกับวัยนี้ต้องอ่อนนุ่ม ไม่ระคายเคือง และไม่กระทบกับการเจริญเติบโตของทรวงอกด้วยค่ะ
ของวาวาได้ เจ็ดสิบสี่ กับ หกสิบแปด ค่ะ ลบกันแล้วได้ หก ต้องใส่แบบไหนคะ
น้องๆที่ได้ผลต่างตั้งแต่ สี่จุดห้า ถึง หก เซนติเมตรขึ้นไป ชุดชั้นในที่เหมาะสมก็คือ เสื้อกล้ามครึ่งตัว เพื่อช่วยรองรับทรวงอกที่มีการเปลี่ยนแปลงมากขึ้น พร้อมช่วยกระชับทุกการเคลื่อนไหว จะวิ่งหรือออกกำลังกายก็ไม่ต้องกังวลค่ะ ถ้าวัดสัดส่วนได้ผลต่างตั้งแต่ หกจุดห้า ถึง แปดจุดห้า เซนติเมตร ก็ต้องเลือกใช้ชุดชั้นในประเภทเสื้อบางทรงกึ่งยกทรงค่ะเพราะจะได้ช่วยประคับประคองทรงให้สวยงาม และถ้าน้องๆที่วัดสัดส่วนได้ผลต่างตั้งแต่ เก้า เซนติเมตรขึ้นไป ควรเลือกชุดชั้นในประเภทยกทรงได้เลยนะคะ เพื่อทนุถนอมทรวงอกให้สวยงาม แล้วเสื้อยกทรงยังแบ่งเป็นหลายคัพหลายไซส์อีกด้วยนะจ๊ะ เพราะทรวงอกของผู้หญิงแต่ละคนไม่เท่ากัน คัพคือขนาดของทรวงอกเริ่มจากเล็กสุด คือคัพ A B C D ใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆ ถ้าวัดรอบอกได้ แปดสิบสาม เซนติเมตร วัดรอบใต้อกได้ เจ็ดสิบเอ็ด เซนติเมตร ผลต่างก็คือ สิบสอง ก็จะเป็นคัพ B ก็เลือกชุดชั้นในขนาด บี เจ็ดสิบ ยังไงล่ะจ๊ะ เลข เจ็ดสิบ คือขนาดของรอบใต้อกที่เราวัดได้นั่นเอง เท่านี้ก็จะได้ชุดชั้นในที่เหมาะสมกับขนาดของหน้าอกแต่ละคนแล้วค่ะน้องวาวา เมื่อได้ขนาดที่เหมาะสมแล้ว เราก็ควรทราบถึงวิธีการสวมใส่เสื้อยกทรงที่ถูกต้องกันด้วยนะคะ ให้น้องวาสอดแขนเข้าไปในสายบ่าทั้งสองข้าง แล้วจับใต้ฐานเต้าของยกทรงให้พอดีกับทรวงอก ก้มตัวไปข้างหน้าเล็กน้อย เพื่อให้ทรวงอกเข้าไปในตัวเสื้อยกทรงได้พอดี เอื้อมมือไปด้านหลัง พร้อมจับตะขอทั้งสองข้างแล้วติดให้เรียบร้อยจัดเนื้อทรวงอกให้พอดีกับเต้าของยกทรง และปรับสายบ่าให้ได้ระดับที่เหมาะสม โดยปรับให้จุดยอดอกอยู่กึ่งกลาง ระหว่างหัวไหล่กับข้อศอก แล้วก็ต้องทำความสะอาดชุดชั้นในให้ถูกวิธีด้วยนะคะ ชุดชั้นในเมื่อใช้แล้ว ควรซักทันที และควรจะซักด้วยมือมากกว่าใช้เครื่อง เพราะเครื่องจะทำให้ผ้าและยางยืดของชุดชั้นในเสียทรงได้ และไม่ควรบิดชุดชั้นใน เพราะจะทำให้เสียรูปทรง ให้ใช้วิธีบีบน้ำออกแทน เพียงแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ
ขอบคุณมากนะคะ ไว้ตอนวาวาเป็นนางแบบดังแล้วอ่ะ จะมาแจกลายเซ็นพี่คนแรกเลย
โกโก้เป็นอะไรล่ะลูกเงียบๆไปเลยนะ
พ่อครับแล้วเมื่อไหร่ผมจะเปลี่ยนแปลงเหมือนวาวาล่ะครับ
อ๋อเรื่องนี้เองเหรอรอสักช่วงอายุสิบห้าปีไปแล้วเด็กผู้ชายเนี่ยก็จะโตมาเร็วทันผู้หญิงมีร่างกายที่แข็งแรงและก็จะสูงกว่าเด็กผู้หญิงด้วยพร้อมทั้งมีอารมณ์และจิตใจที่เริ่มเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นเช่นกันลูกการเจริญเติบโตของเด็กผู้ชายที่จะมองเห็นได้ชัดเจนอ่ะดูนี่ เห็นไหมว่าส่วนสูงเนี่ยจะเพิ่มขึ้นมีกล้ามเนื้อที่แข็งแรงไหล่กว้างแขนขาก็จะยาวขึ้นแล้วก็มีขนขึ้นตามส่วนต่างๆของร่างกาย ในส่วนของอารมณ์ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงได้ง่ายเช่นมีความคิดวิตกกังวลหงุดหงิดบางทีก็เศร้าอย่างไม่มีเหตุผลนั่นก็เป็นเพราะว่าบางทีเด็กๆก็ไม่พร้อมกับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นนั่นเองล่ะลูก
แม่คะแล้วเมนคืออะไรคะ พี่ๆมสองบางคนคุยกันว่าเขาเป็นเมนพอว่าถามเขาก็บอกว่าโตขึ้นเดี๋ยวจะรู้เองนั่นแหละ ว่าเลยยังไม่รู้ซักที
สำหรับผู้หญิงนอกจากการเปลี่ยนแปลงของทรวงอกแล้วนะลูก การมีเมนหรือมีประจำเดือนเนี่ยก็เป็นสิ่งสำคัญที่บ่งบอกว่าเราเนี่ยก้าวสู่วัยสาวแล้วนะจ๊ะ ซึ่งเกิดฮอร์โมนจากรังไข่จะกระตุ้นให้มีไข่สุกเดือนละหนึ่งใบ หากมีการตั้งครรภ์ผนังมดลูกเนี่ยก็จะหนาตัวขึ้นเพื่อจะเป็นที่ฝังตัวของตัวอ่อน แต่ถ้าหากไม่มีการตั้งครรภ์ผนังมดลูกที่หนาตัวนี้เนี่ยก็จะหลุดออกกลายเป็นประจำเดือนนั่นเองจ้ะลูก ซึ่งจะกินระยะเวลาประมาณ ยี่สิบแปด วันนะจ๊ะแล้วก็จะเกิดขึ้นทุกๆเดือนเลยนะคะลูกขา
โอ้
แต่พ่อว่านี่มันก็ดึกมากแล้ว เราเข้านอนกันดีกว่า
ครับ
ค่ะ
พ่อครับพ่อครับโก้มีเม็ดอะไรขึ้นที่หน้าก็ไม่รู้เจ็บจังเลยครับพ่อดูสิเนี่ยตรงเนี้ย
อ๋อ ไม่มีอะไรน่าห่วงหรอกลูกเรื่องสิวๆนะสิวเนี่ยนะมันเป็นสัญญาณบ่งบอกการเข้าสู่วัยรุ่นซึ่งจะพบมากบริเวณใบหน้าแผ่นหลังหน้าอกแล้วก็ตามส่วนต่างๆของร่างกายจริงๆแล้วสิวเนี่ยนะมันเกิดจากการอุดตันที่ท่อไขมันทำให้ไขมันน่ะถูกสะสมแล้วก็ติดค้างอยู่
อืม ว่าต้องหาโฟมล้างหน้าแบบในโฆษณามาใช้ซะแล้ว
แหมไม่ต้องถึงขนาดนั้นหรอกค่ะลูกขาเพราะผิวของเราเนี่ยยังอ่อนมาก ไม่ควรจะใช้สารเคมีโดยไม่จำเป็น แค่เพียงหมั่นทำความสะอาดใบหน้าวันละสองครั้ง ละเว้นจากการซุกซนไปบีบแกะเกา เพราะว่าจะทำให้สิวอักเสบ รับประทานอาหารที่มีประโยชน์กับร่างกาย แล้วก็นอนพักผ่อนให้เพียงพอ ทำจิตใจให้สดใสร่าเริง เท่านี้เนี่ยผิวหน้าก็สะอาดใสไร้สิวแล้วล่ะลูก
นี่เด็กๆถ้ายังไม่เข้าใจพ่อว่าเราไปพิพิธภัณฑ์วัยรุ่นกันไหมลูก
ดีเลยค่ะพ่อนานๆเราจะได้มีเวลาอยู่ด้วยกันสักที
งั้นเราก็ไปกันเลย
ไปกันเลย
เครื่องเสียงแตก
ใช่แล้วล่ะลูกลองกดดูสิจ๊ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เมื่อเริ่มเป็นวัยรุ่นเนี่ยนะเสียงของเด็กผู้ชายเนี่ยก็จะเริ่มเปลี่ยนการที่เสียงเปลี่ยนได้เนี่ยก็เพราะว่ากล่องเสียงมีการขยายตัวใหญ่ขึ้นก็เลยส่งผลให้เสียงนั้นเปลี่ยนไปเสียงก็เลยฟังดูทุ้มใหญ่ขึ้นมีความเป็นผู้ชายมากขึ้นแรกๆเนี่ยก็อาจจะเหมือนเป็ดเป็นหวัดนะลูกนานๆไปเนี่ยก็จะเสียงนุ่มแบบพี่เบิร์ดไปเอง
โอ้โหเก่ามากเลยนะพ่อ
แม่ค่ะแม่
อะไรคะลูกขาร้องซะแม่นึกว่าเจอดาราซะอีก
โอ้โห หุ่นผู้ชายแก้ผ้า
ใช่แล้วลูกนี่คือหุ่นผู้ชายที่บอกรายละเอียดทั้งหมดกับการเปลี่ยนแปลงทางร่างกายไงล่ะ
แม่คะ จูดี้ผู้ชาย
ดูของปลอมนะได้นะลูกแต่อย่าไปแอบดูของจริงของใครนะคะลูกขา
และนอกจากการเปลี่ยนแปลงที่เราเห็นเนี่ยนะอวัยวะสืบพันธุ์เนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกส่วนหนึ่งที่เราต้องเข้าใจและก็เรียนรู้ระบบของมันก็ลองกดปุ่มเสียงบรรยายดูสิลูก
อวัยวะเพศชาย ประกอบด้วย องคชาต ลูกอัณฑะ ต่อมลูกหมาก ต่อมสร้างน้ำอสุจิ และท่อนำอสุจิส่วนประกอบ
งั้นว่าลองกดอันนี้ นี่แน่นี่แน่
ฮอร์โมนเพศจะทำหน้าที่กระตุ้นให้อัณฑะผลิตอสุจิขึ้นมา อสุจิจะผสมกับน้ำเมือกที่ผลิตจากต่อมลูกหมาก และถูกกักเก็บไว้ที่ถุงอัณฑะ เราเรียกน้ำเมือกเหล่านี้ว่าอสุจินั่นเอง
พ่อฮะ อย่างนี้ก็เกี่ยวกับที่เขาเรียกว่าฝันเปียกนะสิ
ฝันว่าฉี่รดที่นอนหรือเปล่าล่ะก็
สาระนะสาระ
ฝันเปียกก็คือการที่น้ำอสุจิหลั่งออกมาในขณะที่เรานอนหลับแล้วฝันเกี่ยวกับเรื่องเพศหรือเรื่องตื่นเต้นทำให้อวัยวะเพศนั้นแข็งตัวแล้วก็หลั่งน้ำอสุจิออกมาโดยที่เจ้าตัวเองเนี่ยก็ไม่รู้ตื่นขึ้นมาก็เปียกซะแล้ว
หวาย
ถือเป็นเรื่องธรรมชาติสำหรับหนุ่มๆ ไม่มีอะไรน่าอายหรอกจ้ะลูก
โอ้ยสนุกจังเลยค่ะ เราเดินไปดูตรงนั้นกันต่อดีกว่า
จำไว้นะลูกเมื่อเป็นวัยรุ่นเราก็โตขึ้นมีการเปลี่ยนแปลงมากมายเราต้องเรียนรู้แล้วก็ปรับตัวไปด้วยมันออกกำลังกายเล่นกีฬาร้องเพลงเล่นดนตรีฟังเพลงหรือว่าหางานอดิเรกทำก็เป็นการผ่อนคลายความตึงเครียดได้ มีปัญหาไม่ว่าจะเรื่องอะไรเนี่ยก็มาคุยกับคุณพ่อคุณแม่และคนในครอบครัวแค่นี้ลูกก็จะเติบโตเป็นวัยรุ่นที่สดใสสมวัยแล้วล่ะครับ Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
เซอร์ไพรส์อธิษฐานแล้วก็เป่าเทียนเลยค่ะลูกขา
เอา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 ระวังน้ำลายกระเด็นนะลูก
ขอบคุณพ่อกับแม่ค่ะ
ขอบคุณพ่อกับแม่มากครับ
อ้าวมืดเลยพ่อพ่อไปเปิดไฟหน่อยสิคะ
จ้าแม่
พ่อกับแม่เนี่ยตลกได้ตลอดเลย
ก็เราเป็นครอบครัวอารมณ์ดีนี่นา